เครื่องเล็กสเปคแน่นฟังก์ชันครบพกพาสะดวกเพียง ห้าพัน กว่าบาท กับโปรเจคเตอร์ โฟร์ เค ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันออโต้โฟกัสและปรับได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวล่าสุดจะเป็นตัวไหนวันนี้ท็อปจะมาพาทุกคนไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่ท็อปนะครับ พี่ท็อปจะพามาแนะนำโปรเจคเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดของ FunFoox ชื่อรุ่นว่า FunFoox Pista ที่บอกได้เลยว่าสายดูหนังหรือคนที่ชอบภาพคมๆ ระดับ โฟร์ เค เนี่ย ตัวนี้น่าใช้แบบสุดๆ ในราคาเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น รุ่นนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกัน ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่ดีไซน์ของรุ่นนี้กันก่อน มาครับผมเรามาดูดีไซน์ของรุ่นนี้กันดีกว่านะครับ ดีไซน์ของรุ่นนี้นะฮะ จะมาในรูปแบบทรงสี่เหลี่ยมที่มาพร้อมกับสี two-tone จะมีสีดำตัดกับสีเทาควันบุหรี่ที่ให้ความรู้สึกแบบคลาสสิก และมาพร้อมกับขาตั้งแบบอลูมิเนียม ส่วนเรื่องของขนาดนั้นจะมีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร และส่วนสูงของเขา สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ขาตั้งสามารถปรับได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา มาเรามาดูส่วนของด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นปุ่มการใช้งานต่างๆ รวมถึงปุ่ม power ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ด้วย ส่วนของด้านหน้าจะเป็นหลอดฉายภาพแบบ แอล อี ดี ที่เขาอัปเกรดมาให้สามารถฉายภาพได้ความสว่างถึง เก้าพันห้าร้อย ลูเมน และสามารถฉายภาพได้ความกว้างเทียบเท่ากับทีวีขนาด หนึ่งร้อยสิบหก นิ้ว ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆ เมื่อเทียบกับราคาเพียง ห้าพัน กว่าบาท และข้างๆกันนั้นจะเป็นเซ็นเซอร์ปรับออโต้โฟกัส เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นพอร์ตการใช้งานต่างๆ ที่ประกอบไปด้วย อาร์ เจ สี่สิบห้า หนึ่ง ช่อง ยู เอส บี เอ สอง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่อง และก็มีรูแจ็ค สามจุดห้า และช่องเสียบ เอ วี รวมไปถึง เอ ซี Adapter ซึ่งจากการที่ได้ลองใช้งานนะครับ ความสามารถของเขาสามารถรองรับเครื่องเกมต่างๆได้ รวมไปถึงการเชื่อมต่อกับลำโพงอีกด้วย เรามาดูการทำงานของตัวเครื่องกันดีกว่า ตัวเครื่องนั้นทำงานผ่าน Android เก้าจุดศูนย์ ซึ่งเขามีแรมมาให้ หนึ่ง กิก และ รอม สิบหก กิกะไบต์ ซึ่งจากการได้ลองใช้งานนั้นไม่ช้า ไม่ lag และสามารถดู Netflix YouTube หรือแอปผ่านสตรีมมิ่งต่างๆ ได้อย่างสบายๆ และมีภาพที่คมชัด มีความสว่างที่สู้แสงได้เป็นอย่างดี หรือจะโหลดแอปเพิ่มเติมก็ทำได้ และที่สำคัญนะครับจะบอกว่าเครื่องนี้สามารถรองรับภาษาไทยทำให้ง่ายต่อการใช้งาน การใช้งานต่างๆ ก็สามารถควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลที่เขาให้มาได้ หรือจะกดผ่านตัวเครื่องก็ได้ครับผมมาเรามาดูในส่วนการใช้งานของตัวเครื่องกันนะครับ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ เครื่องนั้นแทบพร้อมจะใช้งานได้ทันทีเลย เพราะว่าเครื่องเขาเนี่ยจะปรับ auto focus และปรับองศาภาพให้เราได้พร้อมใช้งาน เมื่อเครื่องปรับ auto focus เสร็จแล้ว เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย ก็จะเป็นในส่วนของ Home นั่นเอง ในส่วนนี้นะครับจะโชว์แอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix หรือแอปต่างๆ ที่เขาโหลดไว้ให้เราแล้ว และพร้อมใช้งานทันทีแบบง่ายๆ แค่เสียบปลั๊กเปิดเครื่องและไปบันเทิงกันได้เลย ในการตั้งค่าการใช้งานนะครับ บอกได้เลยว่าใช้งานได้แบบโปรเจคเตอร์ทั่วไปเลยนะฮะถือว่าใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียว แต่หลักๆเนี่ยเราจะมาดูตัวนี้ละกัน เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับหน้าการตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi Bluetooth ซึ่งเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่เรามาพูดถึงตัวนี้กันดีกว่านะครับ การตั้งค่าการปรับจอฉายภาพ ก็จะมีให้เราปรับไม่ว่าจะเป็นซูมแนวตั้งซูมแนวนอน หรือว่าจะซูมทั้งหมดก็แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราจะสะดวกตั้งแบบไหนก็ได้นะครับผม ส่วนอีก สาม ตัวด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นปุ่มปรับ auto ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปรับ auto focus ปรับ auto สี่เหลี่ยมคางหมู หรือจะเป็นปรับ auto สิ่งกีดขวาง ซึ่งท็อปแนะนำนะครับ ควรปรับเป็น auto ทั้งหมดเลยนะฮะผมการตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตั้งค่าแบบพื้นฐานนะฮะว่าแล้วเราก็มาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม มาอย่างแรกเลยเรามาลองเปิดดู YouTube กันดีกว่าเนี่ยว่าเวลาเราเลื่อน feed เลือกเพลงหรือว่าเลือกหนังที่จะดูตาม YouTube ต่างๆ เลือกเมนูต่างๆเนี่ยนะฮะว่าจะมีความเร็วหรือความ delay ยังไงนะฮะจากที่ทุกคนเห็นกันนะครับแทบจะไม่เลย แทบจะไม่ delay เลยบอกได้เลยว่าไหลลื่นมากๆเลยนะครับผมลองมาดูความคมชัดกันดีกว่านะครับตามที่เห็นเลยนะฮะว่าคมกริบภาพสวยมากๆเลยนะครับขนาด wallpaper เนี่ยข้างหลังเป็นแบบริ้วๆไม่เรียบนะฮะภาพยังคมขนาดนี้ ซึ่งเราปรับภาพขั้นต่ำได้ Full เอช ดี พูดไปแล้วจะหาว่าคุยนะฮะเรามาลองดูความคมชัดกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวท็อปจะขึ้น teaser ให้ดูละกันตามนี้เลย
입으로 sprinkle 입맛 버리게 만들고 싶어. 숨기 고 있지 만 날 더 보고 싶어.
นี่วันนี้เลย
たとえきゅう勝いっ敗でも、その一敗で命を落とす。生き残る術を持つために、
เออสวยสวยสวย เสาหลักออกมาบ่อย
一つ一つの動きを研ぎ澄ますんだ。
ๆมันสวยตรงมันมีรูปพี่ท็อปอยู่
今日はここまでにしよう。大丈夫か？
ต้องรอนานๆเพราะว่า
怪我はないか？
และก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะในที่ที่มีแสงหรือห้องที่มืดนะครับ ภาพก็คมชัดและสวยนะฮะ ซึ่งเทียบกับรุ่นอื่นแล้ว ถ้ามีแสงมานิดนึงเนี่ย บอกได้เลยว่าภาพเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลย แต่รุ่นนี้ภาพยังคมอยู่ ดูกันแบบโฟร์โฟร์ประมาณนี้เลยนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้าโปรเจคเตอร์ FunFoox Pista นะครับ จากราคา หนึ่งหมื่น กว่าบาท เหลือเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น ถือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลย ตัวเครื่องสามารถปรับการฉายได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ แล้วก็ความสว่างที่มีมาให้ถึง เก้าพันห้าร้อย ลูเมนเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับ มาพร้อมกับการรับประกัน ใครอยากได้นะครับ ก็สามารถไปกดซื้อกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ และคลิปนี้พี่ท็อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
又是只猴子。施主不如放下棍棒，也同我学点佛法，如何？